เรียนวิชาคณิตวิทยาเอ้ยกูยังไม่ได้บอกเลยน้องแตงแตงโมเชโยโหยิวเลย
เปิดเทอมเหี้ยอะไรปัญญาอ่อน
และนี่คือสภาพผมในวันจันทร์ที่จะใส่ชุดเดิมไปโรงเรียน
ฉันก็คงไม่ใช่ผู้ชายที่เธอเคยคาดไว้
ร่างกายแบบนี้รับรองวิชาพละศึกษาโคตรชิวหมายถึงห้องฝึกกระแดกกูจะชิวสภาพซานตาคลอสไม่ได้ยินคุณขอพรว่าให้เลื่อนเปิดเทอม
Fuck them kids, bro.
ซานตาคลอสแม่งจะบอกมึงว่าปัญญาอ่อนไอ้ควายเวลาไปตั้งใจเรียนเนี่ย คือกูไม่ต้องอธิบายแล้วใช่ไหมว่ามีมที่กูจะสื่อมันคืออะไร และนี่คือสภาพช่างที่จบออนไลน์มาซ่อมรถให้คุณ
Is Elon Musk.
เขาเรียกว่า genius ยังไงล่ะ และนี่คือสภาพเพื่อนคุณที่ไม่ได้เจอหน้าสดคุณมาเป็นปี สภาพคนที่ตกใจกว่าน่าจะเป็นเพื่อนนะดูอย่างทรง ไอ้นั่นแหละไอ้ได้ยินบ่ไอ้น่ะมีร้านเติม Robux กด game pass ยังไอ้ถ้ายังไม่เอานี่ไปเลยสโนว์ที่รับผิดชอบรับบริการกด game pass ไก่ตันไอทีต่างๆ โอ้โห ขายทุกอย่างที่ทุกร้านไม่มีตอบแชทไวกว่าจรวดและเอาไปจีคลิปดาวน์ของจริงจำมือนี่นะลิงก์ไปลิงก์เพจอยู่ในใต้คลิปนี้หรือไปตามกันได้เชียร์ สภาพไม่ต่างจากขากูได้กระโดดน้ำมาทรงนี้แหละ
Look at him. He's stuck. I want to pull him out.
อารมณ์ประมาณไส้เดือนบ้านเราอะและนี่คือสภาพคุณเมื่อใช้เน็ตโรงเรียนเล่นเกมกับเพื่อน สภาพเน็ตฟรีก็อย่างนี้แหละเพื่อนเขาแม่งเติมเน็ตเองกัน
Gotta look.
สภาพห้องกูก็ประมาณนี้แหละแต่ที่เข้ามาข้างหลังมันจะมาพร้อมนิ้วที่แย่ตูดกูไอ้เหี้ย และอารมณ์ในวันนั้นก็แบบมึงไม่ต้องมาคุยกับกู ไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิดเลยสมบูรณ์สเบก ที่ที่เองนอนคืนนี้ไม่ใช่ที่ไหนหรอกและนี่คือสิ่งแรกที่ทุกคนจะทำเมื่อเห็นแมวนั่งมืออยู่ เขาเรียกว่าระบบขีดตัวอัตโนมัติ
时光一逝永不回。
กูไม่เข้าใจว่ามันจะทำให้ยุ่งยากทำไมวะเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่กูก็ชอบทำแล้วทำในแก้วเพื่อนนะแล้วกูไม่รู้ว่าทำไปเพื่อเหี้ยอะไร ท่าเดินใหม่โคตรเท่และนี่คือสภาพคุณเมื่อเจออาจารย์หน้าขายตัวการ์ตูน ยังไม่ใช่เหมือนธรรมดานะแต่โคตรเหมือน
Smash.
รถนี่คืออะไรอ่ะและนี่ก็คือสภาพคนเมื่ออยากเล่นบาสลมตอนอายุ30อันจริงๆผมตอนนี้คืออยากเล่นเลย
โน้ตไอ้สิ่งนี้มันคืออะไรอะโน้ตฉันไม่เคยเห็นมันมาก่อนเลยโน้ตมันคืออะไรเนี่ยเฮ้ยมันคืออะไรเนี่ยโน้ตมันจะสงสัยที่อะไรเนี่ย
และนี่ก็คือสภาพผมเมื่อลองไปกินร้านอาหารดูครั้งแรก
ทำไมมันน้อยจัง
โบราณบอกว่าได้ยินเสียงอะไรห้ามออกมาดูตอนกลางคืนผมที่เดินออกมาดูกับตา
พวกมึงนี่สินะ
เมื่อมีคนบอกผมว่าแมวไม่ใช่ของเหลวผมจึงส่งรูปภาพพวกนี้ให้มันดู
ดูจบแล้วก็เชื่อกูซะว่าแมวมันคือของเหลว ดูก็รู้แล้วว่าที่นี่ใครใหญ่
เมื่อผมบอกพ่อว่าอยากได้สัตว์เลี้ยงที่แต่พ่อกลับพาผมมาซื้อไก่และนี่ก็คือไก่ที่พ่อผมซื้อให้
ถ้าใช่พ่อหาที่กว่านี้นะมันไม่มีอะไรน้องเลย
I'm with my OG right
ว่าไก่ตัวนี้น่าจะเป็นแม่ตัวเมื่อกี้แน่เลย
Stand still, nigga, damn.
เพื่อนที่บอกว่าได้ช็อตเล่นบาสแล้วมันส่งคลิปมาให้ผม ดูทรงแล้วนี่จะเป็น How to การขึ้นสวรรค์มากกว่าและนี่ก็คือสภาพเมื่ออาจารย์บอกว่าให้ปรับตัวให้เข้ากับ New Normal สภาพที่ไม่น่าใช่ New Normal ที่น่าจะเป็น New โลกใหม่ไปเลย
Oh Lord, oh Lord, oh Lord, grab the girl hand. Oh Lord, you
มันไม่ควรใส่เอฟเฟกต์ sound นี้นะมันควรจะเป็นอันนี้มากกว่า อันนี้แหละโคตรได้
ไอ้เพื่อนนายกลัวผีหรือเปล่าวะ ไปเลยเพื่อนกูไม่กลัวเลย
ขนาดไม่กลัวนะหัวโยกเลย
ทั้งหมดที่เขาเรียกว่าการคำนวณแน่นอน
เลยสภาพรถคันนี้มือสองยังพอใช้ได้อยู่นะสภาพก็ถือว่าสวยงามเลยโหดูจากร่องรอย
ไม่
ถือว่าดียังถือว่าดี
ไปแล้ว จะมาเต้นจะมาเต้น ไปศึกษาอยู่เหมือนกันนะเขาบอกว่าหมาเป็นลูกอะไรสักอย่าง
และนี่คือสภาพเมื่อคุณและเพื่อนสนิทที่อยู่กลุ่มเดียวกัน
งานงอกเลยมึงเอ้ยเขาเรียกว่าการทำงานเป็นทีมเพื่อนยากเพื่อนยากเนี่ย
และนี่คือสภาพเมื่อมีสาวมาแตะอ่านคุณ
เขินจังเลยเขินแบบพลิกโลกเลย
การรีวิวครีมในปี 2022
It's a fucking little terracotta pot. It's even got like a whole stamp.
เอาออกไปที่เอาออกไปที่
คนนี้ไม่ต่างกับคนที่แล้วเลยแค่ไม่มีแมว
Smells really good.
กว่ามึงจะรู้เรื่องนะครีมหมดกระปุกไปแล้ว ผมลืมบอกไปรุ่นนี้ไม่มีเบรกไงนะ อุ้ยเป่าขนจะมาเป่าขนจะมา นายอย่างหล่อเลยเพื่อน
และนี่คือสภาพเมื่อคุณเขินจนไม่รู้ว่าจะแก้ตัวยังไง เอาเควิน โทษทีบิดมาแรงลืมเผื่อระยะเบรกไปหน่อยหน่อยของพวกนี้เอาจะหัวโยกเลยนะ เรื่องนี้มันโกพูดเหี้ยเลย
ฉันจะโชว์อะไรให้ดูนะโอ้โห
กูตายนี้ไม่โคตรเท่เลย โง่ตายแล้วถ้าตัวเท่านี้กูปล่อยให้มันกินเบ็ดไปเลย เติมได้ทุกที่ทุกเวลา และนี่ก็คือรถในปี 2020
โอ้โห ยิ่งกว่าออปติมัสอีกโคตรเท่เลย
โบราณกล่าวไว้ว่าแมวคือสัตว์ของพระเจ้า สิ่งที่จะคลายอารมณ์เวลาคุณหัวร้อน ไอ้เหี้ยหุ่นแม่งบอกตบกูไม่เอาทรงเลยนะไอ้สัสและนี่คือสภาพเวลาใกล้จะหมดคาบเที่ยงแต่คุณยังไม่ได้กินข้าวมากลางวัน
เพื่อนเร็วซอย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 ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่มีใครรอซอยเร็วเพื่อนเร็ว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 เข้า
เพื่อนบอกรีบกว่านี้กูได้กลายเป็นผีเฝ้าโลงเนี่ยผมกับแฟนที่บอกว่าจะทานดินเนอร์กันแบบสวีท
เอานี่ไปแดก ไม่มีสวีททั้งนั้นแหละ
จริงๆผมยังไม่มีแฟน จากมีมาหาไม่กลายเป็น dark web เฉยเลย และนี่คือสภาพเมื่อมีคนบอกคุณว่า
กินผักเยอะๆจะได้ผอมลง
เฮ้ยกูกินไปหนึ่งแป้งสองแป้งก็ไม่บอกเลยโกหกโกหกโกหกโอเค โอเค ใช่เสียงเธอจริงๆเลย
Todo lo prendés y lo cerrás.
กูไม่ไหวแล้ว
ว่าไง
และนี่คือสภาพผมเมื่อทอดไข่ไหม้และขี้เกียจทอดใหม่
เยี่ยแม่ไปเลยสิสวัสดีครับวันนี้เราจะมาถ่ายหมากันครับโอ้ยหมาโกงแล้วนะครับโอ้ตกใจมากเลยหมาเอาไม่ใช่แล้ว ภายใต้หน้ากากไม่ใช่ท่านชัชชาติแล้วจะเป็นใคร แล้วไปทุบตั้งแต่แรกรู้นะว่าเจ็บมือแต่เก็บทรงอยู่อะนี่คือวิธีการปลุกเจ้าของร้านให้มาขายของ
Mana bu bor, uxlab qo'yibdilar, uxlayaptilar ichkarida.
สิ่งที่กูกลัวคือเจ้าของร้านชักปืนยิงกลายเป็นโศกนาฏกรรม
Tea's gone cold, I'm wondering why.
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น ทำผมทรงฮอกให้กูยังไม่พอ
ยังทำผักหัวให้กูอีก
โอเคโอเคท่านี้แหละต้องหล่นแน่ๆท่านี้แล้วเขาเรียกว่าการวางแผนไอ้น้องเอ้ย เป็นไงนี่แหละที่เขาไม่ให้เปิดแล้วอินเดียทอดไข่อะไรลูกพี่อะไรลูกพี่ช่วยช่วยเต็มเลยลูกพี่อะไรลูกพี่
พักโทษไม่รู้นะแต่ตอนเด็กบอกไม่เจ็บ อีกนิดเดียวเกือบเทแล้วนั่นน่ะ แนวคิดการประหยัดการใช้จ่ายในปี 2022
What you
ไอ้เหี้ยชีเหมือนกันพอถึงตลาดควักจ่ายได้เลย ระบบ automatic นี้ ตอบมาเลยตอบมาเลยตอบผิดไม่เป็นไรหรอกตอบมาเลยตอบผิดไม่เป็นไรหรอก ถ้าให้ดีชื่อเสียงนี้ต้องมีสวยสวยเอาล่ะสำหรับใครที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้แล้วนะ ถ้าอยากจะให้มีมตัวเองเข้ามาอยู่ในคลิปก็สามารถเข้าไปส่งมีมได้ที่ลิงก์ที่ด้านใต้เลยนะสำหรับคลิปนี้ใครที่ดูตอนค่ำก็ฝันดี good night ทุกๆคนด้วยกันนะไปแล้วเด้อ